เออน้อง
ตอนดูใครก็ดูดีๆนะคะพี่ไม่อยากเห็นพี่เสียใจครับ
ถ้าไม่อยากเห็นพี่เสียใจเป็นเมียพี่ได้ไหมล่ะ
อ๋ออันนั้นหยินไม่อยากเสียใจค่ะพี่ต๊อด
โอ้ เอาเลยไหมพี่เลยบอกไปบอกเลิกตอนนี้เลยถ้าหญิงไม่ได้เล่นเล่นกับพี่พี่ก็ไม่ได้เล่น
เออจริงๆนะพี่อยากให้พี่มาคุยกับพี่ตอสได้ไหมเพราะว่าพี่ตอ
เออ
พี่ไม่อยากเสียใจว่ะ
เอาจริงๆพี่แบบ
พี่พี่ตอสอะเอาจริงๆนะอ่ะผมไม่ได้ตอแหลตลกตะแลงเลยนะคือหลังโกอะเขาพูดแต่ชื่อพี่อะเหมือนเขาอยากมีเพศสัมพันธ์อะ
อะไรเขือ
โอ้กูไปก่อนแล้วแป๊บนึงนะรู้สึกว่าเอ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้สัมพันธ์อย่างนั้น คนที่มีเด็ก
มีเมียดิเออแล้วก็อีกอย่างยังไม่ได้ถามเรื่องนี้เลย
ถามไม่เขืออีกแล้ว
ตอนตอนที่คุณแบบ อ่าตอนนั้นที่คุณเสพเยอะแล้วแบบมาอาละวาดอ่ะคุณคุณเรียกใครสักคนอ่ะชื่อว่าโมจิอ่ะ เขามีจริงไหมคะ
อะไรนะครับ
ไม่จริงไม่จริงไอ้เขือไม่จริง
อะไรนะ
คนคนที่ชื่อโมจิอ่ะ
เขาไม่ฟังฟังก่อนคือเขาอะ
เขามีจริงไหมคะคนที่คุณพูดออกมา
ไม่จริงนะไอ้เขือไม่จริงนะห้ามช่วยช่วยช่วยกูหน่อยเดี๋ยวกูให้หนึ่งเอ็ม
เมื่อเมื่อวานผมจำอะไรไม่ได้เลยครับ ผมหลุดครับ
เออ เออ
อ๋อ
มันไม่มีมันพูดน้องมันพูดแกล้งเล่นเฉยๆครับ
อืม จริงหรือเปล่าเนี่ย แล้วเขาจะพูดได้ยังไงอะโมโมจิ
โมจิเป็นพี่สาวของผมไงครับผมเลยพูด
อ๋อ
อ๋อถ้าพาพาพาไปหาหน่อยได้ไหมคะอยากรู้จักพี่สาวเขานะ
แสดงว่า
เดี๋ยวผมถามก่อนว่าอยู่ในเมืองไหม
พาพาไปหายินหยางและ พาไปหายินหยางและบอกยินหยางเป็นโมจิแปดสองสามหกหก
ไม่รับสายอะไม่น่าจะอยู่ครับ
ฮัลโหลครับ
มาครับพี่
รับรับเท่าไหร่ครับ อาร์ แปด
ครับ สิบแปด M ครับ
ไว้ก่อนเลยครับ
คุณไม่โทรหาพี่พี่เหรอ
หืม
อ่าคุณเอ่อมะเขือไม่โทรหาคุณเอ่อพี่สาวโมจิเหรอ
ผมโทรแล้วครับไม่อยู่ครับไม่อยู่
อืมโอเค ถ้าถ้าเขาอยู่บอกเลยนะแบบเผื่ออยากไปรู้จัก
อยู่ยินหยางไง
เขาไม่น่าว่างครับพี่สาวผมเขาทำงาน
ไม่ผมอะไม่มีอะไรกับคนชื่อโมจิอยู่แล้ว
เป็นเป็นพี่เป็นพี่สาวผมครับเป็นพี่สาวผม
มันแกล้งผมน้อง
นี่ไงก็รู้ก็อะไรแล้วคุณจะร้อนตัวอะไร
ผมผมร้อนตรงไหน
เราไม่ก็แค่แบบอยากเจอกับพี่สาวมะเขือ แล้วคุณเป็นอะไรเนี่ยอยู่ดีๆคุณก็พูดอะไรขึ้นมา
โบโบเอาเจบีสสี่กระป๋องให้หน่อย
คืออะไรคุณคุณเป็นอะไรหรือเปล่า
ผมไม่ได้เป็นแต่ผมก็งงว่าเออคุณแล้วคุณจะไปหาเขาทำไมแล้วคุณจะไปเชื่อเขาได้ทำไมเนี่ย
ก็เขาคือพี่สาวของมะเขือไม่ใช่หรอคะก็อยากรู้จัก
ตอนตอนแรกเขาก็เป็นหวานใจผมนี่แหละครับแต่ว่าแบบลดสถานะกันเฉยๆครับ
เอา
เป็นเหลือแค่พี่สาวน้องชายครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อืม
เขาไม่อยู่ในเมืองเหรอคุณโมจิอ่ะไอ้เขือมีเบอร์เขาป่ะเดี๋ยวกูโทรให้
นี่คุณโทรหาใครคะเนี่ย
ฮัลโหล ฮัลโหลครับ
ค่ะพี่ต๊อด
อยู่ไหนอะ
หูแลนค่ะ
โมใช่โมจิป่ะโมจิมากระลาดกลางหน่อย
หยินค่ะ
มากระลาดกลางหน่อย มากระลาดกลางครับไอ้เขือโทรไปพี่พี่มันไปหาคุณแล้วคุณไม่รับอะ
หยินค่ะ
มากระลาดกลางหน่อยได้ไหมครับกระลาดกลางตรงไอ้ที่มันแตกๆอะ
โอ้
แทรกได้
เขือพี่มึงกำลังมา
โอเค
พี่หรือหวานใจเนี่ย
เดี๋ยวพี่น้องเรา
เออ เอา ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะ
ก็ผมบอกอยู่ครับว่าผมมารักรักแฟนครับผมเลยไม่อยากจะทำอะไรอย่างนี้ครับ
อืม ดีมากเลยค่ะ เป็นเด็กดี
อืม
เอ้ยเป็นคนดี
หยินค่าสั่งรอบ
นะครับ
อืมมันจะได้หายสงสัยเขาจะได้เออ ผมก็ไม่อยากโกหกคุณด้วย
อืม
เดี๋ยวก็หาว่าคุณคิดว่าผมโกหกคุณอีกอย่างนั้นอย่างนี้อีกอ่ะเดี๋ยวรอเขามา
โอเคได้เลย แล้วคุณมีไปทำอะไรหรือเปล่าคะเลย
ไม่มีครับอยู่ได้กับคุณได้ตลอดเลยครับ
อ๋อ แล้วคุณไม่ทำงานทำอะไรเลยเหรอคะ
ก็มัน รอทำแต่ลูกครับ
ไปคุณ
อันนี้ไง
อ้าวพี่โมจิ
นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นพี่สาวของ
มีมีอะไรหรือเปล่าคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
อันนี้ อันนี้เป็นพี่สาวของมะเขือเหรอคะ
เป็นคนคุยค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
อุ้ย อุ้ยเขาเป็นคนคุย
บอกแล้วพี่บอกแล้วเห็นไหมเป็นคนคุยแต่ตอนเนี้ยมะเขือแบบ ไอ้เขือมึงบอกว่าอะไรนะ
อืม
ลดสถานะแหละ
เขาบอก ใช่ลดสถานะจริงเหรอคะเนี่ย
ให้มันเป็นพี่
ฮะ
เห็นไหม
ไปลดเราไปลดสถานะกันตอนไหนเราเป็นคนคุยนายนะ
เฮ้ย เออเป็นเป็นลดสถานะตอนไหนเนี่ยแล้วเขาบอกเราอะ
ก็ก็ผมก็ผมยังไม่พร้อม
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เห็นไหมพี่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 บอกแล้วว่า
คุณคุณเสียใจไหมเนี่ยคุณโมจิ ไม่เป็นไรนะมากอดเราได้
แล้วแล้วเธอคือใครอ่ะ
เอา
<laughs> เอา
เรา เอาเรายังไม่ได้นำตัวเลยเราเราชื่อบอย
แล้ว
เออเขาชื่อบอยแล้วเขาเอ่อแล้วเขาคุยมะเขือกับพูดคนชื่อโมจิมาก็พี่คุย
ใช
กำลังคุย่คุยกับคนชื่อบอยอยู่
ใช่พอดีแบบว่า ตอนตอนที่คนที่ชื่อมาเขืออาละวาดเขาแบบพูดถึงชื่อโมจิขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อวานเนี้ย
เหมือนเอามาแบบมาเลาะมาแซวตอดอะ ว่าเขาเป็นคนคุยกันหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยในใจเราอะ
เอ้ยมันก็เลยเขาก็เลยเขาก็เลยถาม
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เขาก็เลยถามว่าไหนคนชื่อโมจิเขาเขามีจริงไหมผมเขาบอกว่า อืมผมไม่รู้เรื่องคนชื่อโมจิน่าจะเป็นคนคุยของเขือ
อืม
อืมเขือมันจะบอกว่าโมจิผมคุยอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เรามะเขือก็บอกเราว่าเออโมจิเป็นพี่สาว แต่อย่างนี้เราอีกสักพักหนึ่งเขาก็บอกว่า
เป็นคนคุย
เออลดสถานะเออเออ นี่นะคะมีคนโทรมา ทำไมอ่ะพี่พี่อยู่ไหน
เขาไปกันหมดยัง
อ่าอ่าใช่
มีซ้อมนะพี่ต๊อด
พี่
ไปเขาซ้อมกันเขาซ้อมกันยังหรือว่ายัง
อ่า
นะ
ยังค่ะยังยัง
พี่ พี่พี่อยู่ไหน
ยังโอเค
ยังค่ะ
ไม่ไอ้เขือมึงเล่าให้หยินฟังดิ
หญิงหญิงเข้าใจแล้วคือโมจิอะเป็นเด็กอีกคนหนึ่งของพี่ถูกไหมแต่พี่อะหลุดชื่อผู้โมพูดโมจิมา
ไอ้ไอ้นี่พูดไอ้นี่พูด
เออจะจะมาเซ
อ๋อแต่แป๊บนึงนะคะ
เออ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ครับคุณบอย
ไปไปรับไปรับพี่พี่ก่อนที่แลนฟ้า
ได้ครับได้ได้เอาเอาคันขาวนี้ไปกันได้ครับเดี๋ยวดี
อ๋อคือคุณบอยคุยกับเออพี่พี่ต๊อดเหรอครับ
อ๋อ อ๋อก็ดูดูกันอยู่ค่ะ
อ๋อฝากฝากด้วยนะคะเพราะว่าพี่ต๊อดเขาเป็นพี่ชายที่แบบโมจิรักมากๆเลยค่ะยังไงโมจิฝากพี่ชายต๊อดของโมจิด้วยนะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นอันนี้เป็น
ได้ ค่ะ
เขาเป็นน้องสาวผมอีกทีผมก็รักน้องเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่แบบว่าเห็นพี่ชายเหงามานานก็
เออ
หญิงหญิงก็สบายใจค่ะถ้าแบบเขามีคนดูแล
น้องไม่เคย ก็ก็น้องก็ไม่คิดจะดูแลไงตอนเหงาอะ
ก็เห็นพี่แบบยุ่งๆไงแต่ว่าก็พี่ก็บ่นตลอดอะว่าพี่อยากมีสาวดูแลอะ
อืม โอเค โอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันก่อนนะคะเดี๋ยวไปรับพี่พี่สาวกัน
ได้ครับ
โอเคค่ะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปรับให้ก็ได้นะคะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
อ๋อเดี๋ยวเพื่อนเขาพาพี่เข้ามา ไอ้ไอ้ เขือ มานี่ดิ
โมจิ
โมโม
ว่า
โมไม่ใช่คือเขาเป็นลาอูไหม
เฮ้ย
หยิบไม่
ไม่ก็คนดูมันบอกมันเป็นลาอูเขาเป็นลาอูก็คือ
มึงถามแล้วถามอีกนะพี่ แต่ว่าผมอะไม่ผมผมไม่ผมผมไม่ค่อยชอบเขาเพราะว่าเขา
ยินดีคิดว่าเขาใช้แอปเสียงไหม
อืม
ดูคำพูดเขาดูผู้ดีเกินไปมันดูไม่เหมาะกับผมกับพี่อะ
หยินว่าเสียงเขาก็เรียวอยู่นะคะพี่
เสียงเขาดูเป็นคนใส่ซื่อไล่เด็กไล่เดียงสาอะ
เขาแบบ นั่นแหละ เล็กไล่เรียงสารเดี๋ยวกูจะสอนเอง แต่เมื่อวานเนี่ยสอนยันตีห้าตีสี่อ่ะ
อันนี้พี่ก็พี่
หืม
อุ้ย
ลอง
ใครบอกไม่ไม่รู้เรื่องกูถามอะไรตอบได้ทุกอย่างอะเต็มบบอะ รู้อะ
คนคนนี้เอาเข้าเทียสยัง
<laughs> อะไรเขือ ไม่ม
<laughs> ว่า
ี
โอเคโอเคโอเค
เขาอายุสิบเก้าครับเขาอายุสิบเก้าแต่ว่าแบบ แบบเป็นเหมือนแบบ เพิ่งเพิ่งเล่นใสๆอะ
แล้วพี่ต๊อดไปเจอมาได้ยังไงคะ
ไปเจออยู่เลเบลครับไปเจออยู่เลเบล
โอ้
ใช่เขาแบบเหมือนแบบใสๆอย่างเงี้ยเขาก็เล่น คุยอย่างเงี้ยเขาก็ไปฟาร์มงานเพิ่งซื้อห้าร้อยโลไปอันนึงแล้วก็ให้ปูนอีกห้าร้อยถุงไป
ไม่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 ซื้อคือตังค์พี่ต๊อดเหรอ
อ่าใช่ครับแบบไม่ได้ไม่แบบไม่ได้ให้นะแบบว่าให้ให้เขาเอาไปใช้แบบฟาร์มเสร็จถ้าจะคืนค่อยเอามาคืน เขาสองวันเพราะว่าเพราะว่าประกาศเช่าแล้วมันไม่มีใครให้เช่าไง
อ๋อพี่ต๊อดก็
เออสิบสิบเอ็มเที่ยวไปเมื่อกี้มาผมเลขหนึ่งสามห้าหก
อะไรสิบเอ็มอะไรเขือก็มันมันมันเป็นแหลมจริงไหมหยินหรือว่ายังไง
เออมันมึนจริงโง่ไปยิงเขาบนรถอ่ะมึนอยู่
เออน้อง
พี่ต๊อดดูใครก็ดูดีๆนะคะพี่ไม่อยากเห็นพี่เสียใจครับ
ถ้าไม่อยากเห็นพี่เสียใจเป็นเมียพี่ได้ไหมล่ะ
อ๋ออันนั้นหยินไม่อยากเสียใจค่ะพี่ต๊อด
โอ้ เอาเลยไหมพี่เลยบอกไปบอกเลยตอนนี้เลย
เอ้ยไปไปไปซ้อมเถอะตอนเนี้ย
ถ้าหญิงตกลงอ่ะแบบไม่เล่นล่ะถ้าหญิงไม่ได้เล่นเล่นกับพี่พี่ก็ไม่ได้เล่น
เออจริงๆนะพี่อยากให้พี่มาคบกับพี่ตอดได้ไหมเพราะว่าพี่ต
เออ
พี่ไม่อยากเสียใจว่ะ
โอ้
คือ
เอาจริงๆพี่แบบ
คือพี่พี่ตอดอะเอาจริงๆนะอ่ะผมไม่ได้ตอแหลตลบตะแลงเลยนะคือหลังโกอะเขาพูดแต่ชื่อพี่อะเหมือนเขาอยากมีเพศสัมพันธ์อะ
อะไรเขือ
โอ้กูไปก่อนแล้วแป๊บนึงนะรู้สึกว่า
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สัมพันธ์อย่างนั้น
SMD มีประชุมด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึง
เดี๋ยวโมจิเดี๋ยวโมจิไปประชุมก่อนนะคะคุณบอยยังไง
ได้ค่ะ
ครับ
ฝากพี่ชายสุดที่ love ที่ไม่เคยเจ้าชู้ของหญิงเอ้ยของโมจิด้วยนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะ
ดูดิ